สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ทำไมข้าต้องให้เจ้าดูด้วย ฮันเซนถาม เสียงของเขาฟังดูผ่อนคลาย เขาค่อยๆม้วนกระดาษและหันไปมองที่ลี่อี้เจิน ลี่อี้เจินมองฮันเซนด้วยความดูถูกหลังจากนั้นเขาก็หัวเราะออกมา ตอนนี้เจ้าเข้าร่วมกับเผ่าเวรี่ไฮแล้ว นั่นก็ใช่ แล้วมันยังไง ใบหน้าของฮันเซนยังคงไร้ความรู้สึก แทนที่จะโมโหลี่อี้เจินกลับยิ้มและพูดขึ้นมา ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ไว้ว่า ถ้าเวรี่ไฮคนหนึ่งสั่งบางสิ่งกับเจ้า เจ้าจะปฏิเสธไม่ได้ อ๋อ เป็นอย่างนั้นเองเหรอ แต่ข้าเพิ่งจะพูดปฏิเสธไป เจ้าจะทำยังไงกับเรื่องนั้น ฮันเซนพูด ฮันเซนคิดว่าลี่อี้เจินกำลังจะโจมตีเขา แต่ดูเหมือนว่าลี่อี้เจินจะไม่ทำอะไรแบบนั้น เขาแค่จ้องมองมาที่ฮันเซนต่อไป หลังจากนั้นดวงตาที่สามบนหน้าผากของเขาก็เปิดออก ม่านตาสีขาวดำของเขาเปลี่ยนเป็นหยินหยางที่เหมือนกับสัญลักษณ์ของไทเก๊ก ตอนนี้สายตาของลี่อี้เจินดูเหมือนจะสามารถมองทะลุได้ทุกสิ่งอย่าง และนั่นทำให้ฮันเซนต้องขมวดคิ้ว ลี่อี้เจินมองไปที่แผ่นกระดาษสีเหลืองของฮันเซนและเขาก็พูดด้วยความดูถูก ข้าคิดว่าเจ้าจะตกอะไรดีๆขึ้นมาได้ แต่มันเป็นเพียงแค่ภาพโป๊ เห็นได้ชัดว่าข้าประเมินเจ้าสูงเกินไป หลังจากนั้นลี่อี้เจินก็เลิกสนใจฮันเซนเขากลับไปที่จุดตกปลาและเริ่มทำการตกปลาต่อ หลังจากที่ลี่อี้เจินนั่งลงและตกปลาได้ไม่นาน เส้นไหม Underworld ของเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง และดูเหมือนว่ามีบางสิ่งที่ใหญ่โตอยู่ที่ปลายอีกด้านหนึ่ง ลี่อี้เจินรีบดึงสายขึ้นมา ซึ่งไม่ว่าอะไรก็ตามที่ติดกับเส้นไหม Underworld ขึ้นมาก็ต้องเป็นอะไรที่หนักมากๆ ปัง หลังจากที่ชักกระเยาะกับสิ่งที่อยู่ใต้เมฆมากกว่า สิบ นาที ในที่สุดลี่อี้เจินก็ดึงมันขึ้นมาจากทะเลสาบได้สำเร็จ วัตถุนั้นลอยเป็นเส้นโค้งและร่วงลงบนฝั่ง ฮันเซนหันไปมองและสังเกตเห็นดาบทองคำเล่มใหญ่ที่ดูคล้ายคลึงกับดาบที่เป่าเอ๋อได้รับ แต่มันดูหยาบกว่ามาก มันเป็นเพียงแค่ดาบทองคำเล่มใหญ่ที่ขาดความหรูหรา ลี่อี้เจินมองดาบที่ได้รับด้วยความตื่นเต้น เขาพูดกับตนเอง โกสแลต นี่คือโกสแลตระดับเทพเจ้า ลุงเจ็ดพูดถูก ในที่สุดโชคของข้าก็พลิกผัน เขาหยิบดาบทองคำขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วยความดีใจ เขาดูจะชอบสิ่งที่เพิ่งจะตกขึ้นมาได้ และหลังจากที่ชื่นชมมันจนเต็มอิ่มแล้ว เขาก็เก็บเส้นไหม Underworld และเดินจากไปพร้อมกับดาบทองคำในมือ เมื่อลี่อี้เจินเดินผ่านฮันเซน เขาก็มองมาที่ฮันเซนและทำเหมือนกับว่ากำลังพูดกับตนเอง แต่คำพูดเหล่านั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่ต้องการให้ฮันเซนได้ยิน นี่เป็นโชคที่แยกเจ้าจากข้า เจ้าตกได้แค่ภาพโป๊ที่ไร้ประโยชน์ ขณะที่ข้าได้รับสมบัติระดับเทพเจ้า จริงอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะบอกว่าดาบห่วยๆเล่มนั้นเป็นสมบัติระดับเทพเจ้า ฮันเซนพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา เจ้าช่างเป็นเด็กที่โง่เขลาซะจริง โกสแลตนั้นเป็นสมบัติที่ตกได้ยากมากๆ มันต้องเป็นระดับเทพเจ้าเป็นอย่างน้อย ถึงแม้มันจะเป็นแค่ขั้น primitive แต่มันก็ดีกว่าภาพสกปรกของเจ้ามาก ลี่อี้เจินพูด นั่นหมายความว่ามันยังมีโกสแลตขั้นสูงกว่าถูกไหม ฮันเซนถาม แน่นอนว่ามันมีอยู่ หนึ่งในผู้นำของพวกเราเคยตกโกสแลตขั้น butterfly ขึ้นมา แต่นั่นไม่สำคัญอะไรกับเจ้า เชิญเจ้าตกเอาภาพโป๊สกปรกสกปรกต่อไป ลี่อี้เจินถือดาบอย่างภาคภูมิและหัวเราะเสียงดังขณะที่เดินจากไป ฮันเซนไม่ได้ใส่ใจอะไรกับสิ่งที่ชายคนนั้นพูด เขาคิดกับตนเอง ดูเหมือนว่าดาบที่เป่าเอ๋อได้รับจะเป็นโกสแลชเช่นเดียวกัน แต่เห็นได้ชัดว่าของเป่าเอ๋อนั้นขั้นสูงกว่า แต่มันอยู่ขั้นไหนยังต้องระบุอีกที หลังจากที่รี่อี้เจินเดินจากไปฮันเซนก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะไม่มีใครคอยจับตาดูเขาแล้ว ฮันเซนมีแผนที่จะตกบางสิ่งขึ้นมาจากทะเลสาบอีกสักอันก่อนที่จะมอบเส้นไหม Underworld ให้กับเป่าเอ๋อ ไม่นานหลังจากนั้นฮันเซนก็รู้สึกว่าเส้นไหม Underworld กระตุก มันมีบางสิ่งมาติดที่ปลายเส้นไหมของเขา ฮันเซนคิดว่ามันคงเป็นแค่กระดาษเหลืองอีกแผ่น แต่สิ่งที่เขาดึงขึ้นมามันไม่ใช่กระดาษแผ่นสีเหลืองเหมือนกับครั้งก่อนๆ
นี่เราโชคดีขึ้นแล้วอย่างนั้นเหรอ
หัวใจของฮันเซนเต้นรัว เขารีบหยิบวัตถุสีดำมาดูใกล้ๆ เมื่อเห็นชัดๆว่ามันคืออะไรเขาก็รู้สึกหนาวขึ้นมา วัตถุใหม่ที่เขาตกขึ้นมาได้นั้นเป็นแผ่นกระดาษเช่นเดียวกัน แต่ครั้งนี้มันเป็นสีดำและก็หนากว่าแผ่นกระดาษสีเหลืองก่อนหน้านี้
นี่ข้าต้องตกกระดาษได้ครบเจ็ดสีเลยหรือยังไง นี่ข้าจะอัญเชิญมังกรออกมาได้หลังจากที่เก็บพวกมันครบอย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนบ่นขณะที่เอาพวกมันมาดูใกล้ๆ แต่สิ่งที่ได้เห็นทำให้ฮันเซนอึ้งไป กระดาษแผ่นใหม่นี้แตกต่างไปจากแผ่นอื่น ความหนาของมันดูเหมือนกับปกของหนังสือ นอกจากนั้นมันยังมีคำสามคำเขียนเอาไว้
คัมภีร์นภาอำพัน นี่คงจะไม่ได้เป็นปกของกระดาษสีเหลืองพวกนั้นหรอกใช่ไหม
ฮันเซนแปลกใจ เขาพลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อดูตัวอักษรด้านในของปก
ถ้าผู้คนตกอยู่ในกียุค ท้องฟ้าและผืนดินก็จะตกอยู่ในกียุค และทั้งฟ้าและผืนดินก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ฮันเซนตกใจ ตัวอักษรเหล่านี้คือบทนำของคัมภีร์นภาอำพัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกระดาษสีเหลืองพวกนั้น
มันคงจะไม่ได้เป็นปกของกระดาษสีเหลืองพวกนั้น บางทีมันอาจจะเป็นปกของหนังสือเล่มอื่น
ฮันเซนคิดว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้เป็นอะไรที่แปลก ฮันเซนดูรังเลขณะที่เป่าเอ๋อเริ่มทำการตกปลา เขานำเอากระดาษสีเหลืองทั้งหมดออกมา เขาสังเกตเห็นว่ากระดาษสีเหลืองทั้งหมดมีหมายเลขหน้ากำกับอยู่ ดังนั้นฮันเซนจึงเรียงลำดับพวกมันตามหมายเลข แต่ทว่ามันยังคงมีหลายหน้าที่ขาดหายไป หมายเลขหน้าสูงสุดคือ สองร้อยห้าสิบสี่ แต่ฮันเซนมีกระดาษอยู่แค่ ยี่สิบ แผ่นเท่านั้น ฮันเซนนำพวกมันไปวางคู่กับปกของคัมภีร์นภาอำพันและสังเกตเห็นว่าขนาดของพวกมันพอดีกัน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าปกนี้เป็นของกระดาษสีเหลืองจริงๆหรือเปล่า ฮันเซนคิดว่านี่เป็นอะไรที่แปลก เขามองไปที่รูปภาพบนกระดาษสีเหลือง และในตอนที่เขามองดูพวกมันเขาก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ในตอนแรกฮันเซนคิดว่ารูปพวกนี้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ชายบ้ากามในสมัยอดีตวาดขึ้นมา ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่ได้สังเกตพวกมันอย่างละเอียด แต่ตอนนี้เมื่อเขามองดูดีๆเขาก็สังเกตได้ถึงบางสิ่ง คนในภาพวาดปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดสีแดงและฟ้า เส้นที่ถูกวาดเอาไว้นั้นบางมากๆ ถ้าฮันเซนไม่มองดูดีๆ เขาก็จะไม่สังเกตเห็นพวกมันเลย ภาพที่ถูกวาดนั้นเป็นอะไรที่สมจริงมากๆ แม้แต่เส้นเลือดของคนในภาพก็ถูกวาดเอาไว้ แต่หลังจากที่ตรวจสอบดูอย่างละเอียดฮันเซนก็รู้สึกตัวว่าพวกมันไม่ใช่เส้นเลือด เส้นสีฟ้าๆเล็กๆนั้นควรจะเป็นเส้นลมปราณ ขณะที่เส้นสีแดงควรจะเป็นเส้นพลังชีวิต ฮันเซนตกใจ เขาคิดกับตนเองว่า
นี่ไม่ใช่ภาพโป๊แต่มันเป็นวิชาจีโน่ แต่ทำไมวิชาจีโน่ถึงเป็นแบบนี้ มันจะถูกเข้าใจผิดได้ง่ายๆ
ความจริงที่มันไม่ได้เขียนคำบรรยายเอาไว้บวกกับฮันเซนยังขาดกระดาษสีเหลืองอีกหลายหน้าทำให้เขายังไม่แน่ใจอย่างเต็มที่ว่ามันเป็นวิชาจีโน่จริงๆ แต่ยังไงก็ตามมันก็ทำให้เขารู้สึกสนใจขึ้นมาฮันเซนเริ่มผัดกระเป๋าเอ๋อใช้เส้นไหมอันเดอร์เวิลด์ในการตกปลาอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตกกระดาษเหลืองอีกแผ่นขึ้นมาได้ บนยานอวกาศที่มุ่งหน้าไปที่ระบบแอนดรอเมดา คริสตัลไลเซอร์หญิงคนหนึ่งหันมาหาผู้ชายที่นั่งถัดไปจากเธอ เธอดูหวาดกลัว
เจ้าเป็นคริสตัลไลเซอร์อย่างนั้นเหรอ
เธอถาม
ใช่
ชายคนนั้นพูดพร้อมกับพยักหน้าเขาดูค่อนข้างเย็นชา ผู้หญิงคนนั้นดูประหลาดใจอย่างมาก
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้พบกับเผ่าพันธุ์ที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันที่นี่ ชื่อของข้าคือริเดีย เจ้าเดินทางไปที่ระบบแอนดรอเมดาเพื่อล่าซีโนเจนิกเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ใช่
ชายคนนั้นตอบอารมณ์ของเขาดูจะไม่กระสับกระส่ายเลยแม้แต่นิดเดียว
นั่นเยี่ยมไปเลย พวกเราควรจะร่วมมือกัน เจ้าคิดว่าอย่างไง
ผู้หญิงคนนั้นพูด
ไม่
ชายคนนั้นตอบ ผู้หญิงคนนั้นดูผิดหวัง
ไม่เป็นไร ว่าแต่เจ้าชื่ออะไร พวกเรามาแลกเปลี่ยนเบอร์โทรกันได้ไหม มันมีคริสตัลไลเซอร์เหลือไม่มากนัก แบบนั้นพวกเราจะได้มีช่องทางติดต่อซึ่งกันและกัน ไม่
ชายคนนั้นพูดใบหน้าของเขายังคงสงบนิ่ง ผู้หญิงคนนั้นพูดดีๆกับเขา แต่ชายคนนี้ไม่พูดดีๆตอบกลับเลยแม้แต่น้อย เขาไม่เคยพูดตอบกลับเธอยาวเกินไปกว่าหกพยางค์ หลังจากที่พวกเขาไปถึงระบบแอนดรอเมดา ผู้โดยสารก็กระจายตัวกันออกไปตามจุดหมายของตนเอง ชายคนนั้นลงจากยานขณะที่คนผู้หญิงตามเขาไปจากด้านหลัง
ทำไมเจ้าถึงตามมา
ชายคนนั้นถามขณะที่หันไปมองลิเดียอย่างแปลก
มันเป็นเพราะว่าในจักรวาลนี้ การที่คริสตัลไลเซอร์หญิงจะได้พบกับคริสตัลไลเซอร์นั้นมีโอกาสน้อยมากๆ ข้าไม่อยากพลาดโอกาสไป ดังนั้นได้โปรดบอกชื่อของเจ้ากับข้า
ๆ ลิเดียตอบ เธอลดหัวลงและพึมพำอย่างรวดเร็ว เธอพูดด้วยระดับเสียงที่จะมีแค่สุนัขเท่านั้นที่ฟังออก
อีตงหมู่
ในที่สุดชายคนนั้นก็พูดชื่อออกมา ลิเดียดูดีใจอย่างมากที่ได้ยินแบบนั้น เธอเงยหน้าขึ้นมาและกำลังจะบอกบางสิ่งกับอีตงหมู แต่ในจังหวะที่เธอเปิดริมฝีปากมีดของอีตงหมูก็ได้แทงมีดทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอ
ทำไมกัน ทำไม
ลิเดียไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้น เธอจ้องไปที่อีตงหมูด้วยความแปลกใจ
มันเป็นเพราะข้าสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อันตรายภายในหัวของเจ้า
อีตงหมูดึงมีดออกมาจากลิเดียและส่งเธอล้มลงไปกับพื้น เขามองร่างกายของลิเดียอยู่ชั่วครู่หลังจากนั้นเขาก็หันหลังและหายไปจากภูเขาลูกนั้น ไม่นานหลังจากนั้นอีตงหมูก็จากไป ร่างที่ไร้ชีวิตของลิเดียลืมตาขึ้นมา แสงประหลาดแวบในดวงตาของเธอขณะที่เธอลุกขึ้นมาราวกับหุ่นไม้ ในจังหวะนั้นลิเดียดูเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ไม่มีชีวิต ดวงตาของเธอดูเบิกกว้าง แต่พวกมันขาดจุดโฟกัส มันเหมือนกับว่าข้อมูลมากมายกำลังเคลื่อนผ่านดวงตาของเธอ
ล้มเหลวอีกแล้ว เป็นนักฆ่าที่ไร้หัวใจอะไรขนาดนี้ เขาฆ่าผู้หญิงที่งดงามจากเผ่าพันธุ์เดียวกันอย่างง่ายดาย เพราะเขาสัมผัสได้ถึงอันตราย มันเป็นเรื่องยากที่จะรับมือกับเขา
หลังจากผ่านไปสักพักลิเดียก็พูดกับตนเอง
น่ารำคาญจริงๆ ตอนนี้ข้าพลาดโอกาสจะเข้าใกล้เป้าหมายคนนี้ถึงแปดครั้งแล้ว อีกทีมนึงก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเขาไม่ได้เช่นเดียวกัน ทำไมมันถึงได้ยากลำบากขนาดนี้ กับการจะสืบหาข้อมูลจากคนที่เคยติดต่อกับฮันเซนมาก่อน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่คริสตัลไลเซอร์กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง มันดูเหมือนกับว่าการสืบข้อมูลในครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ยากมากๆ
หลังจากนั้นร่างกายของลีเดียก็ล้มลงกับพื้น แสงในดวงตาของเธอหายไปและเธอก็กลับไปดูเหมือนกับศพอีกครั้งหนึ่ง
เสี่ยซึง ในช่วงนี้มีอะไรที่พิเศษเกิดขึ้นกับเจ้าบ้างไหม
หวังอี้ฮังมองไปที่โทรศัพท์ขณะที่พูดคุยกับเซี่ยซึง
ข้าได้เพื่อนใหม่มา
เซี่ยซึงพูดขณะที่สูบชิก้าและเอนหลังบนเก้าอี้ซีอีโอ เขาดูผ่อนคลายอย่างมาก
ข้าก็เหมือนกัน ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับฮันเซนนี่เขาไปก่อเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วเหรอ
หวังอี้ฮังพูด
บางทีอาจจะไม่ พวกเขาแค่ต้องการจะสืบหาที่มาที่ไปของฮันเซนไม่อย่างนั้นผู้คนก็คงจะไม่มาถามคำถามกับพวกเราอย่างสุภาพแบบนั้น
เซี่ยซึงหรี่ตาขณะที่พูดออกมา
ถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะทำยังไงดี
หวังอี้ฮังถาม
ถ้าใครบางคนมอบเงินและผู้หญิงที่งดงามให้กับเจ้าอย่างฟรีๆ เจ้ายังคิดจะปฏิเสธอีกอย่างนั้นเหรอ มันเป็นอะไรที่เสียมารยาทมากๆ และมันยังจะทำให้บุคคลที่เสนอให้กับเจ้าเสียใจอีกด้วย ดังนั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกเราจะไม่ปฏิเสธพวกเขา
เซี่ยซึงหัวเราะ
นั่นเป็นสิ่งที่ข้าคิดเหมือนกัน ลินเฟิง ถังเตียงหลิว และคนอื่นก็ยังคงจะประสบกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เจ้าช่วยติดต่อไปหาพวกเขาได้ไหม การที่มีคนเข้ามาขอเป็นมิตรกับข้าไม่มีทางเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
หวังอี้ฮังหัวเราะ ทุกๆวันฮันเซนนั่งอยู่ที่ริมทะเลสาบและค่อยๆตกแผ่นกระดาษขึ้นมา ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อใดก็ตามที่มันถึงตาของเป่าเอ๋อเธอมักจะตกสมบัติจริงๆขึ้นมาได้ ขณะที่ฮันเซนตกปลาทุกครั้งเขาก็จะได้รับแผ่นกระดาษของคัมภีร์นภาอัมพันธ์
นี่มันแปลกจริงๆ ทำไมเราถึงตกได้แค่วิชาจีโน่นี่
ฮันเซนสงสัย เขาไม่สามารถคิดหาคำตอบได้ เพราะยังไงซะโลกปฏิสสารก็เป็นอะไรที่ยากจะอธิบาย สามัญสำนึกและตรรกะไม่สามารถใช้กับสถานที่แบบนี้ได้ และฮันเซนก็ไม่อยากจะเสียเวลาคิดเกี่ยวกับมัน เขาแค่ต้องการจะรวบรวมหน้ากระดาษของคัมภีร์นภาอัมพันธ์ให้ครบเร็วที่สุด เขาอยากจะรู้ว่ามันเป็นวิชาจีโน่แบบไหน
วิชาจีโน่ที่มาจากโลกปฏิสสาร ไม่ว่ามันจะแย่สักแค่ไหนมันก็ต้องเป็นอะไรที่พิเศษถูกไหม
ฮันเซนคิดกับตนเอง ทันใดนั้นรูปปั้นหยกของเขาก็เรืองแสงขึ้นมา ฮันเซนรับรู้ว่าเอ็กควิซิตกำลังมาที่นี่ดังนั้นเขาจึงรีบ sync ความคิดรวมกับรูปปั้นหยก
ตกอะไรได้ไหม
หลังจากนั้นไม่นานเอ็กควิซิตก็ teleport มาอยู่ข้างๆฮันเซน
ได้ แต่ที่ข้าตกขึ้นมาได้เป็นอะไรที่ค่อนข้างประหลาด
ฮันเซนพูดด้วยโทนเสียงแปลก
ๆ ทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์นำเชื่อมต่อกับโลกปฏิสสาร ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่จะตกของประหลาดขึ้นมาได้ ว่าแต่เจ้าตกอะไรขึ้นมาได้
ๆ เอ็กควิซิตถาม
ข้าได้รับกระดาษ
ฮันเซนพูดอย่างช้าๆ ลี่อี้เจินได้เห็นกระดาษสีเหลืองพวกนี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากเปิดเผยสิ่งที่เขาตกขึ้นมาได้ออกไป
กระดาษ กระดาษแบบไหน
เอ็กควิซิตถามด้วยความอยากรู้ ถึงแม้ไม่ว่าอะไรก็สามารถถูกตกขึ้นมาจากทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์ได้ แต่มันก็หาได้ยากที่จะตกบางสิ่งอย่างกระดาษขึ้นมา
เรื่องนั้น
ฮันเซนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งในตอนที่เขาคิดเกี่ยวกับภาพที่วาดอยู่บนกระดาษสีเหลืองพวกนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดออกไปยังไงดี เอ็กควิซิตสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ฮันเซนกำลังคิดดังนั้นเธอจึงหน้าแดงและพูดขึ้นมา
ไม่เป็นไร เจ้าไม่จำเป็นต้องบอกข้า อะไรก็ตามที่เจ้าได้รับจากทะเลสาบ Underworld นั้นเป็นของของเจ้า ถึงแม้เจ้าจะได้รับสมบัติระดับเทพเจ้ามา มันก็ต้องเป็นของของเจ้า ในตอนที่เจ้าออกไปจาก Outer Sky เจ้าจะเอาพวกมันติดตัวเจ้าออกไปได้เลย ขอบคุณ
แฮนเซนแกล้งทำเป็นโล่งใจ
เจ้าต้องการทรัพยากรจากซีโนเจนิกอย่างนั้นสินะ ข้าหาพวกมันมาให้กับเจ้าได้แล้ว แต่เจ้าจะได้รับมันมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพลังของเจ้า
เอ็กควิซิตพูดกับแฮนเซนเธอดูค่อนข้างเบิกบาน
หมายความว่าอย่างไง
แฮนเซนถามด้วยความสงสัย
Outer Sky มีต้นไม้ดาราอยู่ ต้นไม้นั้นจะให้กำเนิดผลดาราที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยซีโนเจนิกอวกาศที่ทรงพลัง พวกมันเป็นระดับราชันเป็นอย่างน้อย แน่นอนว่าบางตัวเป็นถึงระดับเทพเจ้า ตอนนี้เจ้าไปเก็บผลดาราได้ แต่จะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเอง
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ